เขาทรายแกแล็กซี่เดือดเล่าเหตุการณ์ภรรยาลูกถูกแท็กซี่ไล่ลงนานทีเห็นเขาทรายแกแล็กซี่หรือเขาทรายสุระแสนคำเดือดหนักมากแบบนี้ เมื่อล่าสุดเขาได้เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กโพสต์อธิบายถึงเหตุการณ์ที่ภรรยาและลูกโดนแท็กซี่ใจร้ายไล่ลงกลาง ทางโดยโพสต์เฟซบุ๊กเขาทรายแกแล็กซี่บอกว่าด่วนครับตามหารถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนมม้าชช้างเจ็ดเก้าหนึ่งสามกทมรับภรรยาและลูกผมจากรพพญาไทสองเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้คนขับติดต่อกลับมาที่ผมด่วนนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแท็กซี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแท็กซี่สีเขียวเหลืองใครแนะนำเบอร์ที่ร้องเรียนได้รบกวนแจ้งมาด้วยครับ อัปเดตขอบคุณทุกท่านที่ช่วยหาข้อมูลและให้คำแนะนำผมได้ร้องเรียนไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ และปลายสายเจ้าหน้าได้รับเรื่องแล้วครับต่อไปรอเจ้าหน้าที่ดำเนินตามกระบวนการครับ พร้อมเล่าต่อว่าแท็กซี่รับภรรยาและลูกสาวของผมจากรพพญาไทสองเพื่อกลับมาส่งที่พักที่ ซอยด้านหลังโพไซดอนซอยอินทามระ สี่สิบเจ็ด โดยที่เวรแปลรบเป็นคนไปเรียกรถแท็กซี่คนนี้ให้ พอภรรยาและลูกผมขึ้นรถออกไปแล้ว สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรก็บอกว่าถ้าไปนอกเหนือซอยรัชดา สิบเจ็ด ก็จะไม่ไปส่ง บอกให้ลงไปเลยภรรยาผมบอกว่างั้นขอไปลงที่ซอยรัชดา สิบเจ็ด หน้าโพไซดอนเลยเพราะเด็กๆมาด้วย แล้วภรรยาผมก็ถามว่ารับโอนเงินมาแย้เขาบอกว่าไม่รับโอนเงินทั้งนั้นแล้วให้ลงไปเลยภรรยาผมก็บอกว่า มีเด็กมาด้วยสองคนให้ลงตรงนี้เลยเหรอมันก็บอกว่ามันมีลูกสามถึงสี่คนเหมือนกัน ภรรยาผมก็ลงจากรถแล้วรีบจับมือลูกๆไว้เพราะเด็กเล็กกลัวจะเดินลงถนน ผมอยากให้เขามาอธิบายและขอโทษนะเพราะผมถามลูกๆเขาก็เล่าให้ฟังว่า คนขับแท็กซี่บอกให้เขาลงจากรถไปหลายครั้งอ้างว่าเขาบอกว่ามีงานลูกๆบอกว่าทำไมเขาไล่เราลงจากรถ เขาใจร้ายจังยิ่งเขามีลูกของตัวเองก็ต้องยิ่งรู้นะว่าผมรู้สึกยังไงครับ ถ้าไม่รับผู้โดยสารก็ต้องปฏิเสธตั้งแต่ตอนแรกครับคนขับก็น่าจะทราบดีว่าใบอนุญาตขับรถก็มี การไล่ผู้โดยสารลงกลางทางมีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก